ทุกคน มื้อนี้นาตาลีสิแม่นหมากม่วงอันนี้ไปกินส้ม หากแดดแดดแนมบ่เห็นดอก จักเห็นหรือบ่ถืก จักถืกหรือบ่ถืก ถืกบ่ หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งก็พอทุกคน มันหน่วยใหญ่เนาะ เอาสองหน่วยซะ สองหน่วยนี้ จักถืกบ่ถืกบ่เห็นทุกคน มันมืดกุ๊บเลยแสงแดด โอ้ย บ่ถืกทุกคน นี่ จักผิดจักถืก เฮ้อ สองหน่วยก็พอทุกคน ป๊าด นี่นะโคโลอยู่ บักใหญ่ พ้อกันคือเก่า หม่องเก่าคือเก่า ทุกคน กินหมากม่วง แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็คือสิ ให้รถไปก่อนจั่งว่า <laughs> แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็คือสิตำบักหุ่งซุมกันเนาะ แต่ละผู้แต่ละคน บางหม่องก็สิแกงหน่อไม้ซุมกันเนาะ บางหม่องก็สินอนเว็นวีกันวาบๆ อยู่เพิ่นฮ้อน ประมาณจั่งซั้น อันนี้เฮาได้ตัดกล้องใหม่ทุกคน เว้า ตอนเว้าไปเทื่อหนึ่งแล้วเว้าไปสบายดีไปเทื่อหนึ่งหลายๆ เพราะว่าลืม จักลืมเปิดหยังแล้วมันตัดไปแล้วมาเว้าใหม่อีกเทื่อที่สอง ก็จั่งว่าบ่คือเก่าปานใด บ่คือเก่าปานใด สิได้กินบ่ทุกคน หมากม่วงอะไรจ้ะ เฮาเปกกล้อง เฮาคือตัดทุกคน เฮาเปิดไปแล้วช่วงหนึ่ง เฮาสวัสดีไปแล้วช่วงหนึ่ง สบายดีไปแล้วช่วงหนึ่ง แต่เฮาเว้าไปพอเว้าไปพอประมาณ 5 นาที ตัดปับไปเลย หนึ่งว่านาตาลีก็มางงว่าลืม เอา เฮาลืมเปิดวิดีโอบ่ หรือว่าจั่งใด ตัดไปเลย ก็เลยมาเว้าใหม่ตอนนี้สู่ผู้ทุกคน จ้ำไปเลยแจ่ว แจ่วเหนียวๆ แจ่วขุ่นๆ ทุกคน ก้อยแบบมักไผมักมันนั่นแหละก็บ่ว่ากัน มีข้าวคั่ว มีแป้งนัว มีรสดี หากะมาทาแถวนี้ทุกคน บัดซื้อน่ะแซ่บๆ เนาะ ซื้อเขาเจ้าน่ะ ซื้อเท่าใดก็บ่อิ่ม ป๊าด จะมาทาสิบ่เปื้อนซบนาง บ่เปื้อนปากนางบ่ สู่ทุกคน <laughs> อากาศร้อนทุกคน ทุกมื้อนี้ อยู่ไสก็ร้อน อยู่ไสก็ร้อน นอนนั่งอยู่ก็ร้อน นอนก็ร้อน เปิดแต่พัดลมทุกคน คือนาตาลีนั่งอยู่นี่ก็ร้อนนะ สองหน่วยน่ะกินบ่หลายดอกทุกคน ย่านมีดถืกมือก็พอแฮง ไปปิดแม่ครัวเจ้านำบ่ได้ดอก หากแต่ว่านาตาลีหั่นหอมนะ หั่นเร็วได้ หั่นไวๆ ได้ มึงกูเป็นตาแซ่บทุกคน มาคิดพ้อตอนเฮาซื้อเขาเจ้าน่ะเนาะ ป๊าด สบายว่า แมงอันนี้มาตอมแมงอีนากทุกคน มันมากินเหื่อคน แมงอีนากน่ะมันเหื่อคนออก มันมาตอมในบ้านนอกบ้านนาเฮาน่ะ โอ๊ย ทีนี้เฮาเข้าป่าเข้าดง ไปฮั้วไปสวน ตอนนี้ตอนเที่ยงๆ ตอนบ่ายนี่ แมงอีนากมันสิมาตอมเหื่อเฮา ฮะ ยำเข้ากับควันโดดพร้อม ควันโดด พอลมทางเข้ามา แจ่วเฮาก็แซ่บทุกคน กินเป็นเหนียวๆ ข้าวคั่ว ส่วนช่วงนี้ตอนนี้ ออกบ้านออกเฮือนบ่ได้ มันร้อน อากาศร้อนทุกผู้ทุกคน นาตาลีก็มีแต่อยู่เฮือน ขออนุญาตเด้อ กินคือท่าว่าซั่น <laughs> คือท่าคือบ่ต้วยจังซี่ <laughs> ลืมมาแต่เว้า แล้วมันก็เปื้อนเบิดที่เฮาไปทานั่นแหละ ลืม หอม หอมหมากม่วง ช่วงนี้ขอพักผ่อนอยู่บ้านอยู่เฮือนก่อน มันอากาศร้อน ทุกคนไปทางไหนบ่ได้ เพราะมันอากาศแห้งแล้งเด้ เข้าป่าเข้าดงก็แห้งแล้ง มันใบไม้บ่มี มันร้อนทุกผู้ทุกคน เอา อันนาตาลีว่าถ้าว่าเพิ่นเหิมเนาะ เหิมๆ จักหน่อยพอดี อันเหิมๆ นั่นแหละ แซ่บกว่า มันสิแซ่บกว่านี้ทุกผู้ทุกคน มันสิกรอบกว่านี้หั้นนะ แต่นี่ก็แซ่บอยู่ หอม หอมอัน หอมกลิ่นมัน พอเฮาปิดใหม่เลยทุกคน มันหอมนะ ก็เอิ้นก็ ตะกี้แต่ก่อนเห็นคุณพ่อเพิ่นเอิ้นหมากม่วง 20 เซนว่าจั่งซั้น มาคนละแบบ หอมมัน หอมยางมันทุกคน หอมหุยๆ หั้นนะ ชวนกิน หมากม่วงหน่วยเดียวนั่น เกือบฮอด 10 นาที เพราะว่ามันใหญ่เลยทุกคน ถ้าเอา อันนั้นที่ละมัก อันนี้มันเขียวๆ ร้อนๆ เฮาสิยำหอมๆ หอม หอมยาง หอมกลิ่นมันละ หอมห่วยๆ แล้วเฮายำเนาะ เนี่ยมะม่วงใหม่เนาะ ปิดใหม่ ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ถ้าว่าเกิดอีดูสงสาร กดติดตามให้เบิ่งเด้อทุกผู้ทุกคน ถ้าหากว่า เทื่อว่าคลิป เทื่อว่าเทื่อหน้านะมีคลิปดีกว่านี้ก็มีหั้นนะ เพราะว่าเนาะ บางมื้อมันก็บ่ปานใด บางมื้อก็อันนั้นแหน่ พระจังชาติเนาะ ถ้าว่าอยากหยอก อยากถาม อยากคอมเมนต์ ก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อ ทุกหม่องทุกบ่อน คอมเมนต์มาได้ ทักทายมาได้ทุกผู้ทุกคน <coughs> เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้กำลังขาดมือกล้องอยู่ อยากได้มือกล้องมา อยากได้คนจับกล้องให้ว่าซั่นซะ โอ้ย ย่านมีดถืกมือท่านก็เจ็บทำนี้อีกน้อย หอม แซ่บบ่อนใด แซ่บบ่อนมันหอม มันหอมข้าวคั่ว แล้วก็หอมกาบ หอมยางทุกคน หอมห่วยๆ สบายดี สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่